ได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ เองได้สะใจ ไอ้พวกนั้นเขาบอก พี่นุลี โทรโทรให้ตำรวจมาได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่รู้ชื่อแม่กูนะมึงรอดเนี่ย บอกให้ตำรวจมาเอาตัวมันไปโอ้ มาบอกว่าถ้ามึงแจ้ง ถ้ามึงกลับมาอีกนะ มึงกล้าไปแจ้งเกิดที่ไหนอีกนะมึงตายที่นั่น
ไปโชว์
แจ้งเกิด ถ้าไปโชว์ที่ไหนอีก
อยากโชว์เหรอ
อย่าอย่าให้กูรู้ว่าไปโชว์มีการเปิดการโชว์ที่ไหนอีก
อ้าว บอกต้องไปแจ้งเกิดที่ไหนนะมึงตายที่นั่นน่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการซื้อสาหร่ายสเปรูลิน่าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านโกลเด้นเพลส ร้านภูฟ้า ร้านโครงการหลวงอื่นๆ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็จะซื้อจากทางรายการคุยไปแจกไปก็ได้นะคะ ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปน้อมเกล้าสร้างบุญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ผ่านมาเราได้นำไปน้อมเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนา สี่หมื่น บาท และล่าสุดนะคะ ก็ได้นำไปซื้อแอร์จำนวนสองเครื่อง น้อมเกล้าถวาย โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาภายในอาคารสำนักงานขาย แล้วก็อยู่ในพระราชฐานพระราชวังดุสิตนะคะ ซึ่งเงินรายได้ครั้งล่าสุดเนี่ยไม่พอท่านผู้ชมคะ เราจึงได้นำเอาเงินรายได้จากที่ท่านผู้ชมได้ซื้อพาเมล่าจากทางรายการเนี่ยไปสมทบจนครบ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท เพื่อติดตั้งแอร์ได้ครบสองเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุดนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านมีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง มีแต่ความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติหน้า ที่มาจาก ยะลาบวกมาอีกหนึ่งร้อย
โมทนาบุญกฐิน
ค่ะ อันนี้ปัจจัยหลวงพ่อ ห้าหมื่นบาท จะช่วยสร้าง ห้องน้ำศาลาปฏิบัติธรรมนี้มอบให้มูลนิธิ
อันนี้มูลนิธิ
ดรอาจองค์หนึ่งหมื่นบาท
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะออกใบเสร็จให้นะฮะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ช่วยเหลืออาจารย์ที่ว่าเดือดร้อน ห้าพัน บาทค่ะ ในวันนี้รวมมาได้ทั้งหมดเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ รถยนต์ Mercedes-Benz ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นรถที่ดิฉันได้ถวายกับหลวงพ่อเสงี่ยมโอภาสีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังใช้อยู่นะคะ ยอดเงินนะคะ ก็ได้ สี่หมื่น บาท
แปรรูปมาจากสาหร่าย
โอ้โหโนเก่งมาก
อันนี้ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ฝากมาก
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปอาจารย์ก็คงจะ ทำงานตรงนี้ถวายให้กับโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คุยไปแจกไปชอบแจกค่ะ ขอถวายพระอาจารย์ไปใช้เป็นบอดี้โลชั่นแล้วก็สบู่ เสริมพลังปราณพลังมโนธาตุรวมทั้ง มีคนที่ฝากมาที่เจาะจงอยากจะทำบุญกับพระอาจารย์ด้วยรวมกันมานะคะ หนูรวมไว้ในนี้หมดเลยค่ะ ทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ด้วยอานุภาพบุญที่คุณโยมได้ ถวายในสิ่งที่มีประโยชน์แก่มวลมนุษย์
ค่ะ
และปัจจัยนี้ อาตมาก็จะ เอาไป เกี่ยวกับด้านงานพระพุทธศาสนา
ค่ะ
จงเป็นภาวะปัจจัยให้คุณโยมและ คุณโยมทั้งหลายที่ได้รับได้ชมในรายการ และมีส่วนร่วมบางคนก็ เอาฟ้าทลายโจร มาขอให้คุณโยมทั้งหลายจงมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลายทั้งปวงได้มรรคผลนิพพานใน ปัจจุบันชาติทุกท่านทุกคน
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยไปแจกไปหมดลงแล้วนะคะดิฉันแล้วก็คุณไก่นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะบุญและอานิสงส์ที่รายการคุยไปแจกไปและดิฉันและคุณไก่ได้ร่วมสร้างมานะคะในทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบันก็ขอบุญนี้เนี่ยไปรวมตัวกับบุญของท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็ไปตัดรอนวิบากกรรมของท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้ทำมาแล้วนับจากนี้ไปก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยพบแต่ความสุขทั้งทางกายทางใจที่มีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ที่มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้บุญและอานิสงส์ทั้งหลายจงเป็นปัจจัยให้ทุกท่านมีจิตหลุดพ้นมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงนิพพานในชาตินี้คำว่าไม่มีและความทุกข์อย่าได้ปรากฏนะคะและก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่เรากำลังสร้างมหาพีระมิดและก็สถานปฏิบัติธรรมพลังพีระมิดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้เนี่ยจงมีอานิสงส์ไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกๆคนแล้วก็ชาวโลกทุกๆคนมนุษย์และสัตว์ในโลกนี้ในจักรวาลนี้และก็ในอนันตจักรวาลนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีค่ะ